แฉ CIA หนุนหลังเส้นทางยาเสพติดทั่วโลก วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูกันนะคะ เรื่องราวประเด็นร้อนที่เป็นที่สนใจของสาธารณชนทีเดียว คือเรื่องของยาเสพติด ที่สหรัฐออกหน้าเป็นพี่เบิ้มในการปราบปรามมาตลอด แต่ทำไมทำไม มันก็ยังเยอะอยู่ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะ เพิ่งจะประกาศให้ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ แปด รายในละตินอเมริกา เป็นองค์กรก่อการร้ายระดับโลก และหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่สหรัฐเขาก็ไม่เปิดเผยชื่อนะคะ บอกไม่มีสิทธิ์ให้สัมภาษณ์แต่อยากจะบอก เขาให้ข่าวกับสื่อหลักๆของสหรัฐเองเลย เกี่ยวกับบทบาทใหม่ของ CIA ในการส่งโดรน เอ็ม คิว เก้า Reaper ส่งขึ้นไปเหนือท้องฟ้าเม็กซิโก สอดส่องกลุ่มค้ายาเสพติด นี่ก็เป็นผลจากการที่ทรัมป์ขู่เม็กซิโกว่าเม็กซิโกควรจะเป็นรัฐต่อ คืออาจจะเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มาควบรวมกับอเมริกานั่นเอง เม็กซิโกมีท่าทีไม่เอาด้วย ทรัมป์ก็ขู่ค่ะ จะเล่นงานด้วยมาตรการทางเศรษฐกิจ ขึ้นภาษีกำแพงให้มันสูงๆ แล้วก็นี่แหละพูดถึงเรื่องยาเสพติดก็ว่า action เหมือนกับว่าเม็กซิโกเนี่ยเป็นหลัก แต่ข้อที่จริงๆมันเป็นเช่นนั้นใช่หรือไม่ เรื่องยาเสพติดนี้สื่อรัสเซียออกมาระบุเปิดเผยแบบรัวๆนะคะ ว่า CIA เนี่ยถ้ารู้กันแบบผิวเผินก็กิจกรรมรู้ว่าเป็น spy แต่จริงๆเบื้องลึกมันเยอะกว่านั้นมันไม่ใช่แค่ spy รู้ได้แค่ผิวเผินยังรู้เลยว่าหน่วยงานนี้เป็นพันธมิตรมากกว่าเป็นศัตรูกับขบวนการค้ายาเสพติดทำไมพูดอย่างนั้น เพราะดูสิคะ อเมริกาประกาศปราบปรามยาเสพติดมาไม่รู้กี่ปีทำไม กายาเสพติดมันก็ยังเยอะอยู่และในบางช่วงเยอะมากกว่าปกติด้วยซ้ำปัญหายาเสพติดเป็นตัวการนำความรุนแรงและการเสียชีวิตแล้วก็เสียความเป็นปุถุชนปกติธรรมดาทำให้ชุมชนชาวอเมริกันทุกข์ยากและประสบปัญหามาเนิ่นนานแม้สหรัฐจะโปรโมทว่าอเมริกาเป็นแกนนำต่อต้านปราบปรามยาเสพติดตกยกตัวอย่างนะคะ ตอนแรกบอกว่าอัฟกานิสถานเนี่ยศูนย์กลางยาเสพติดแล้วต้องเข้าไปยึดต้องเข้าไปแก้ไข พอยึดอัฟกานิสถานได้ ปรากฏว่ายาเสพติดกลับยิ่งขายดีใช่หรือไม่ ผ่านมา ยี่สิบ ปี ขบวนการยาเสพติดก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ ไม่งั้นจะประกาศได้เหรอคะตั้ง แปด กลุ่ม ที่จริงมันก็มากกว่านี้นะ แต่อาจจะข้อมูลแน่นอนแน่ชัด ก็ประกาศไปแค่ แปด กลุ่ม เพิ่งประกาศเร็วๆนี้นี่เอง ใช้เป็นเกมเพื่อจะบีบเม็กซิโก ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า สื่อของรัสเซียนะคะยกตัวอย่างหลายเรื่อง แต่คงเอามาไม่หมดเอาเพราะยาวยืดเลย เอาแค่คร่าวๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เกิดเรื่องอื้อฉาวอิหร่านคอนทรา นั่นน่ะสมัยที่ยังไม่ปฏิวัติอิสลามนะคะ ออกมาเปิดโปงกันถึงความการอำนวยความสะดวก เพื่อจะขายอาวุธลับให้กับอิหร่าน ตอนนั้นเป็นสมัยรัฐบาลเรแกนของสหรัฐ ระดมทุนให้กับกบฏนิคารากัว ซี ไอ เอ มีส่วนพัวพันชัดเจน ค้าโคเคน กลุ่มคอนทรา เขาส่งซื้อขายเข้าสู่สหรัฐ นั่นก็บอกแล้วว่าเป็นยุคก่อนปฏิวัติอิสลามนะคะ และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่อิหร่านจึงต้องเปลี่ยนแปลง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อีกเรื่องหนึ่ง นักข่าวสายสืบสวนแกรี่เว็บยืนยันและขยายความถึงข้อกล่าวหาที่ว่าการแพร่ระบาดโคเคนที่เกิดในเมืองต่างๆของอเมริกา เชื่อมโยงกับกลุ่มค้ายาที่ได้รับการคุ้มครองจาก ซี ไอ เอ นี่นะคะ เหมือนกับข่าวที่ผู้สื่อข่าวสอบสวนสืบสวนนะคะ ได้รางวัลพูลิตเซอร์ของอเมริกาน่ะเปิดโปงเรื่องเอ่อวินาศกรรมท่อ Nord Stream นั่นแหละ อย่างไรก็อย่างนั้น รายงานของเว็บถูกสอบสวนโดยรัฐบาลกลาง สื่อหลักของสหรัฐก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะ แต่ข้อมูลที่เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของ ซี ไอ เอ ถูกกวาดไว้ใต้พรม เว็บถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านของเขาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ถูกยิงที่ศีรษะสองนัด เขาบอกว่าฆ่าตัวตาย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และวันนี้สื่อรัสเซียก็เอามาเล่าให้ฟัง เจ๊ก็เอามาเล่าต่อนะคะ อิหร่านคอนทราคือใคร คือองค์กรที่เป็นส่วนเล็กๆของอาณาจักรการลักลอบขนยาเสพติดระดับโลกของ ซี ไอ เอ ชื่อน่ากลัวนะคะว่าอิหร่าน แต่นั่นคือสมัยอิหร่านที่ยังเป็นทุนนิยมเต็มขั้นไม่เอาศาสนา ก่อนที่จะเกิดการปฏิวัติอิสลาม พอล เฮลเลเวน คนนี้เป็นทนายความ เป็นนักการธนาคาร และเป็นเจ้าหน้าที่ของ โอ เอส เอส และ ซี ไอ เอ ก็คือเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงของสหรัฐนั่นแหละ ถูกยกย่องนะคะ ว่าเขาเป็นเต้ย เป็นผู้บุกเบิกการค้ายาเสพติดของ ซี ไอ เอ โอ้โห หนักเลยนะคะ ว่านอกจากจะทำหูทำตาไปไล่หรือปิดตาข้างเดียว เป็นผู้บุกเบิกซะเอง จริงหรือไม่ อันนี้ก็ต้องค่อยๆฟังดูนะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เฮเลเวลก่อตั้ง Castle Bank กับ Trust ก็เหมือน Venture Capital ในปัจจุบันนั่นแหละค่ะ เป็นบริษัททางทางด้านการเงิน นอกชายฝั่งบาฮามาส สนับสนุนปฏิบัติการ ซี ไอ เอ ต่อคิวบา ฟิเดลคาสโตร ตอนนั้นก็คือโค่นฟิเดลคาสโตร กองกำลังต่อต้านสหรัฐอื่นๆ ทั่วละตินอเมริกา การเคลื่อนไหว ของกลุ่มนี้เป็นไปเพื่อต่อต้านฟิเดลคาสโตรและกองกำลังต่อต้านสหรัฐในอื่นๆทั่วละตินอเมริกา ก่อนหน้านั้นคนนี้เคยบริหาร Overseas Supply เป็นบริษัทบังหน้าของ CIA ข้อมูลอันนี้เช็คได้ค่ะ ที่ลักลอบขนฝิ่นจากพม่า เพื่อระดมทุนสงครามสกปรกกับจีน ยุคนั้นล่ะค่ะ ที่มีการปฏิวัติ มีการเอ่อรบกันระหว่างสายฝ่ายที่ถือหางตะวันตกกับฝ่ายที่เป็นคอมมิวนิสต์ เหล่านี้มันเชื่อมโยงกัน แล้วก็ CIA นี่แหละขนฝิ่นจากพม่า เอาไปขายเอาเงินมา แล้วก็เอาฝิ่นเข้าไปในจีน เหล่านี้เป็นต้น ปี สองพันสิบเจ็ด ชองพาโบล เอสโคบา พอบอก เอสโคบานี่ดังมากนะคะ ไปสร้างเป็นหนังด้วย เป็นลูกชายก่อตั้งแก๊ง Medellin Cartel เขามีชื่อเสียงฉาวโฉ่มาก คนนี้แหละค่ะ พูดแบบเปิดเผย โออาว่าพ่อของเขาว่าทำงานให้กับ CIA และกล่าวหาว่าซีและคนอื่นๆลักลอบขนยาเสพติดด้วย ส่งไปยังฐานทัพสหรัฐในฟลอริดาโดยตรง นั่นก็คือมีการเสพยา มีการขายซื้อกันในสถานที่ราชการของสหรัฐด้วย นี่ก็เป็นข้อมูลด้านหนึ่งนะคะ จริงหรือไม่จริงแต่มันบันทึกลงในข้อมูลสาธารณะ นักข่าวอิสระมานูเอล ฮันส์มันเดส บาโบลา ได้บันทึกการก่อตั้งกลุ่มค้ายาขนาดใหญ่ของเม็กซิโก ภายใต้ความคุ้มครองของสำนักงานความมั่นคงรัฐบาลกลางเม็กซิโกค่ะ นักข่าวคนนี้เขาบอกว่าพวกเขาแทบจะเป็นพนักงานของ CIA รวมทั้งเป็นพนักงานใกล้ชิดประธานาธิบดีเม็กซิโกบางคน เห็นไหมคะ ก็คือการร่วมมือกันระหว่างสหรัฐและเม็กซิโก แต่สำหรับทรัมป์มาเนี่ยเขาก็พยายามจะล้างบางภาพพจน์ CIA แล้วก็ชี้หน้าไปว่าเม็กซิโกนี่ก็ center ส่งโดรนยักษ์ไปจริงๆมันก็คือเป็นการละเมิดน่านฟ้านะคะ แต่สหรัฐก็บอกว่านี่คือบทบาทใหม่ของ CIA ติดตามกลุ่มค้ายาโถข้อมูลเพียบอยู่มาติดตามอะไรเหล่านี้เป็นต้น คนที่เขารู้ข่าวติดตามมาก็รู้ว่าอันนี้ action ถ้าไม่เปลี่ยนจุดยืนไม่เปลี่ยนนโยบาย มันก็เดิมๆอนันเดสเบอร์โบลาอันนี้ก็เป็นนักข่าวเหมือนกัน เล่าถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนมาก โดยเจ้าหน้าที่ CIA ตัวการเลยตัวตึงเลยชื่อเฟลิกซ์ อิสมาเอล โรดริเกส อยู่ที่นั่นขณะที่สมาชิกของแก๊งกัวดาลาฮาราทรมานและสังหารเจ้าหน้าที่ ดี อี เอ คิกิคามาเรนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เพราะว่าเขาเปิดโปงขบวนการยาเสพติด เปิดโปงปฏิบัติการลักลอบขนยาเสพติดและอาวุธที่เชื่อมโยงกับกลุ่มคอนทรา ทุกวันนี้คอนทราก็ยังมี เพราะว่า generation ต่อ generation แต่องค์กรมันยังอยู่ ไหนล่ะ ในหนังอ่ะเราก็เห็นแบบนะคะว่าสหรัฐเนี่ยเจ๋งมาก ทำไม คอนทราก็ยังอยู่ กลุ่มใหญ่ๆที่ค้ายาเสพติด ตั้งแปดกลุ่มยังอยู่ ทรัมป์เพิ่งจะประกาศว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย เอาล่ะ นอกจากนี้นะคะ ซี ไอ เอ ยังถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมนักข่าวเม็กซิกัน มานูเอล บุนเดีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ตอนนั้นกำลังมีการสืบสวนสอบสวนกิจการค้ายาของหน่วยงาน และการมีส่วนร่วมของเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต ต่อมาปี สองพันสิบสอง นักข่าวชาวชิลีนะคะ พาตริซิโอ เมรี ก็เปิดโปงอีก แผนการของ ซี ไอ เอ ที่จะลักลอบขนโคเคน จากโบลิเวียไปชิลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เพื่ออะไรระดมทุนสำหรับปฏิบัติการสร้างความปั่นป่วนในรัฐบาลประธานาธิบดีเอกวาดอร์คอเรีย นี่แหละค่ะ ซี ไอ เอ จริงๆแล้วไม่ใช่หน่วยงานสหรัฐหน่วยเดียวนะคะ ที่ทำเรื่องแบบนี้ ซี ไอ เอ อักษรสามตัว ชื่อเต็มคือ The Central Intelligence Agency พัวพันเรื่องการลักลอบขนยาเสพติด และการร่วมมือกับกลุ่มค้ายา มีรายงานข่าวมาเป็นระยะนับสิบปี ทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนรู้แต่ว่าเป็นสายลับของฝ่ายเสรีประชาธิปไตย ผู้ร้ายก็คือสายลับของฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างเช่น เค จี บี ของโซเวียต แล้วก็หน่วยสายลับของจีน และอะไรอื่นๆอีกมากมาย แต่ดูว่า ซี ไอ เอ นั้นเป็นฝ่ายพระเอก ถ้าดูตามหนังนะคะ ตามภาพยนตร์ แต่สิ่งที่เขาทำงานสกปรกทั้งนั้น โปรดสังเกตนะคะ การที่ ซี ไอ เอ ปล่อยผ่านขบวนการยาเสพติด หรือบางครั้งถือหาง หรือบางข้อมูลบอกว่าอยู่เบื้องหลังการก่อกำเนิดนั่นแหละ ล้วนเกี่ยวพันกับประเด็นภูมิรัฐศาสตร์โลก ประเด็นการเมืองโลกที่คอย support หรือหนุนหลังอำนาจครอบโลกของสหรัฐทั้งสิ้น ทางด้านการเมือง เศรษฐกิจมืด กองกำลังฐานสาย dark สายมืด ล้วนเป็นเครื่องมือ งานสายลับของ ซี ไอ เอ ก็ทำเรื่องนี้ทั้งนั้น มีอะไรที่ ซี ไอ เอ ทำด้านสว่างสว่าง ด้านสว่างก็เป็น ยู เอส เอ ใช่ไหมคะ คือ ยู เอส เอ ทรัมป์และมัสก็มาล้างบาง ปรับปรุง ปรับปรุง เปลี่ยนคุณภาพหรือเปล่า หรือแค่เปลี่ยนชื่อไล่คนออก แต่แน่นอนการเอา เอ ไอ มา มันสำคัญน้อยไปกว่า จุดยืนและเนื้อหาธาตุแท้ที่เป็นจริงของหน่วยงานนั้นๆ อ่ะ ด้านสว่างเป็น ยู เอส เอ ด้านมืดคือ ซี ไอ เอ และ ซี ไอ เอ เนี่ยยังจะเป็นสาย dark หรือไม่มีหรือล้ม หรือเปลี่ยนชื่อแล้วก็ทำเหมือนเดิม สายลับทั้งหลายล้วนทำงาน dark dark อย่างนี้กันทั้งนั้น ไม่ว่าจะการลอบสังหาร การทรมานนักโทษ รีดเค้นข้อมูล ทำร้ายทำลายคู่แข่ง หรือปรปักษ์เป็นงานสกปรก ซี ไอ เอ ถนัด และทำมาโดยตลอด การพลิกโฉมของอีลอน มัสก์และทรัมป์จะเปลี่ยนจุดยืนของ ซี ไอ เอ หรือไม่ เปลี่ยนจริงหรือแค่ผิวๆ แค่ไล่ออกคน ซี ไอ เอ มันไม่ช่วยอะไรค่ะ งานนี้คงต้องดูกันยาวๆค่ะ